สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ มาทำบุญช่วงโควิด ที่เปิดคลายล็อกดาวน์นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังมา ทำบุญ ในเชิงท่องเที่ยวสายบุญนะครับ วัดบางจาก ปากเกร็ดนนทบุรีครับ
ความปลอดภัยของเราเองนะครับฉะนั้นทุกคนทุกท่านเราอยู่สถานการณ์แบบนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ
เราก็ต้องไม่ประมาทนะขอชม
จุด ไฮไลท์
แต่ผมเชื่อนะครับหลายท่านที่มาทำบุญที่วัดบางจากเราแห่งนี้ก็คงจะได้รับวัคซีนกันมาทุกคนแล้วนะครับ
ทำบุญช้างสามเศียรเอราวัณนะฮะ อันนี้ก็คือ
รวมทั้งโฆษกเจ้าที่ของวัดก็รับกันทุกคน
รถนะครับ รถที่มา
ก็แล้วแต่ยี่ห้อบางคนได้รับซิโนฟาร์มบางคนได้รับไฟเซอร์
ลอด ช้างสามเศียรเอราวัณนะครับ
บางคนได้รับ
มีพระอินทร์นะ
มือไม้หมั่นล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์
พระอินทร์ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ
นะครับถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราครับถ้าเกิดเรื่องและปัญหามันเยอะครับ
พระอินทร์ก็อยู่ข้างบนแล้วก็
อย่างน้อยโดนกักตัวสิบสี่วัน
หลวงปู่ทวด นะฮะ
ยี่สิบแปดวัน
จุดนี้ที่มาทำบุญ
ถ้ารักษาหายมันก็โอเคถ้าลงปอดมันก็แย่ท่านผู้ชมฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาทเราต้องไม่ประมาทนะครับ
ถ้าเข้ามาที่วัด บางจากนะครับ ถ้านำรถเข้ามาทำบุญแล้วควรจะเข้ามาลอด
ฉะนั้นที่วัดบางจากแห่งนี้เราก็มีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจในเรื่องของอากาศ
ใต้ท้องช้างนะ ใต้ท้องช้างจุดนี้
ถ่ายเทสะดวกนะครับ
ช้างสามเศียรเพื่อเป็นสิริมงคล
เป็นวัดที่ไม่ได้แออัดผู้คนแล้วก็สถานที่โล่งแล้วก็โปร่ง
กับชีวิตนะครับ เนี่ยก็จะมีรถเข้าเข้าออก
แต่เราไม่ประมาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนี่แหละและนี่เป็นคำเตือนนะครับ
มีรถเข้าออกตรงด้านนี้
เดี๋ยวจะหาว่าทางวัดเราไม่ แจ้ง และก็ไม่กำชับ
ใต้ท้องช้างเอราวัณ
ในสิ่งดังกล่าวนะครับเราก็ใช้มาตรการเดียวกันครับ
ยันสิริมงคลด้านนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ยันสิริมงคลด้านนี้นะครับก็จะมีรถเข้ามา
หน้าตามแล้วหน้าตามไปเลย สวัสดีครับ กดแต่สามครั้งได้แล้วครับครับออกได้เลยครับออกได้ยาวๆเลยพี่
ค่าทำบุญเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้
ขอบคุณสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ครับ
ได้สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ครับแจกหลวงพ่อหมดไปแล้วหนึ่งดวงสองดวง
อ๋อครับผม
มีเดินหน้าตามเลยครับทำบุญช้างสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ
ได้ครับทำบุญของวัดทั้งหมดเลยครับไม่เอกชนครับ
ทำบุญเข้าวัดครับผม
ครับพี่จอดตรงกลางนะครับกดแตรสามครั้งยาวๆออกได้เลยครับผม
เนี่ยฮะศาลเจ้าที่บอกกดแต่สามครั้งยาวๆแล้วก็ออกเลยนะฮะ
ใช่เขาจะมีคำกล่าวอธิษฐานครับแต่ละคันจะมีเจ้าที่เดินแจกอยู่
ครับ อ๋อครับผม
จะได้สำเร็จนะคำอธิษฐาน
ครับ
เดี๋ยวหน้าตั้งครับทำบุญช้างครับสี่สิบบาทครับ
เนี่ย ออกเรื่อยๆนะครับ ก็ผู้สานิชนเข้ามาทำบุญจะเข้ามาลอดท้องช้างเอราวัณที่มีพระอินทร์หลวงปู่ทวดก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าทำบุญที่วัดเสร็จแล้ว
ตามแล้วตามครับสวัสดีครับทำบุญสี่สิบบาทครับ
ทำบุญที่วัดเสร็จแล้วจะกลับบ้านนำรถมา
กดแต่สามครั้งใต้ท้องช้างแล้วออกได้เลยครับพี่
นำรถมาลอดใต้ท้องช้างนี้ก็ถือว่ากลับบ้านก็ได้แต่ต้อง แล้วแล้วแต่นะฮะแล้วแต่แล้วแต่ผู้คนที่จะเข้ามาทำบุญว่าบางคนก็เข้ามาลอดใต้ท้องช้างเอราวัณก่อน
นั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย สวัสดีครับ ขอบคุณช้างสี่สิบบาทครับ
บางคนก็
อธิษฐานเก็บไว้เก็บไว้คำอธิษฐาน
ทำบุญเสร็จก่อน
อธิษฐานเข้ามา
อันนี้เปิดให้ทำบุญเข้ากี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อตั้งแต่เช้าครับ
ตั้งแต่เช้าแปดโมงถึง
เจ็ดแปดโมง ใครมาก่อนก็มาได้เลยครับ
อ๋อครับผมแปดโมงถึงกี่โมงครับ
ก็ประมาณห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็น
แต่ใครจะอยู่ก่อนห้าโมงเย็นก็วัดก็ยังไม่ได้ปิดวัดปิดสองทุ่ม
อ๋อครับผม
วัดปิด
ก็มีรถเข้าออกอยู่เรื่อยนะครับนะฮะช้างเอราวัณ ก็จะมีพระอินทร์นะฮะมีพระอินทร์อยู่ด้านหน้าหลวงปู่ทวดนะครับ ทำบุญลักษณะแบบนี้คือยังไงฮะ ตัวตัวนี้คือทำด้วยอะไรครับ
ลูกนิมิต
ลูกนิมิต มีมีลูกนิมิตแล้วมีอะไรอีกครับ
มีลูกนิมิต มีเสาเข็ม
เสาเข็ม
โบสถ์
อ๋อครับผม
สีทาโบสถ์
ครับ
จริงๆแล้วมันมีเยอะอะครับ
อ๋อครับผม
มีหลายกองบุญ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ผู้สานิกชนเข้ามาทำบุญที่จะทำบุญในส่วนไหนใช่ไหมครับ
แต่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าเราเจาะจงเนี่ยเราให้บันทึกชื่อ
ครับ อ๋อ
เราให้บันทึกชื่อโดยเฉพาะคนที่ทำบุญเจาะจงที่ผมได้บอกบุญไปเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าใครไม่เรื่องมากหรืออะไรเราจะทำบุญใส่ตู้เองก็แล้วแต่เรา
อ่าแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญอยู่ตอนนี้นะครับช่วงเวลาช่วงบ่าย ที่วัดบางจากนะฮะ เข้ามาทำบุญค่อนข้างเยอะ ผมถ่ายทอดสดๆ
อาจารย์โอเร่ได้ไปไหว้สักการะพญานาคคู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนดอกไม้ธูปเทียนจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ด้วยดอก
ดอกไม้ธูปเทียนนะฮะที่จุดทำบุญแล้วก็
ด้วยธูปยี่สิบเอ็ดดอกเดินไปหน้าริมแม่น้ำเจ้าพระยา
วัดบางจาก
จากโบสถ์
ตำบลคลองพระอุดม
ร้อยกว่าเมตร
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชม
เดินไปนั่ง อยู่ริมแม่น้ำไปชมภาพแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นสีม่วงแล้วก็
นะจ๊ะ
ด้านหลังด้านข้างบนพระอุโบสถ
ที่ไปไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่
สีม่วงปนด้วย
เป็นหลวงพ่อใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ทองนะครับ ทองค่อนข้างสวยงามมากและมีรูปพญานาคซึ่งกำลังก่อสร้าง พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญก็สามารถที่จะมา
เสร็จแล้ว ทางปาก ถ้ำเสือ
คือบรรยากาศในพระอุโบสถ
และก็เดินออกมาทางประตูพระราหูอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยละจ้ะ
บรรยากาศในพระอุโบสถ ผู้คนมาทำบุญ
นะแล้วก็ในใต้ถ้ำ
ข้างในโบสถ์ค่อนข้างสวยงามนะฮะ
ใต้ฐานใต้ถ้ำหรือวัดไตรสาร อ่าไตร อะไรเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วเป็นสุสานไตรสรณะ แล้วก็หลวงพ่อ พระอาจารย์มั่นอาจารย์หลวงปู่ทวดและก็ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ที่ใครไปขอโชคขอลาภกัน อยู่ที่วิหาร หลังหลวงพ่อองค์ใหญ่ริมแม่น้ำและก็เดินชูชกหลวงพ่อพระตากระทง วันเกิดดัง หรือท่านใดอยากจะรัตนาน้ำสมุนไพร ที่ทางวัดจะ เข้าไปไหว้สักการะอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่บุญยัง หลวงพ่อสมเด็จและหลวงพ่ออุปคุตอ่ะก็เรียนเชิญจ้ะ เดินเข้าไปในวิหารนะ
ว่าช้างเอราวัณสามเศียรไปที่ลานจอดรถครับ
ตรงมุมนี้ก็จะมีเหมือน
ใกล้ๆเมรุเผาศพนั่นแหละครับพี่น้องครับ
องค์พญานาค
พุธกลางวันมา
ที่มาคอย
วันพฤหัสบดีไหว้พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่ชูชกพ่อปู่ฤาษีเนี่ยไปไหว้เลยครับ
ปกป้องพระพุทธเจ้า ตามรูปถ่ายนี้นะครับ
นะเดินไปฝ่ามือของพระองค์ใหญ่พระหลวงพ่อโตนี่แหละ
อยู่ในมุม ค่อนข้างสวยนะครับ
ฝ่ามือหลวงพ่อโตเดินอ้อมไปแป๊บเดียวสิบเก้าถึงเนี่ยเนาะ คนเกิดวันศุกร์ไหว้พระหลวงปู่ครับหลวงพ่อหลวงหลวงหลวงพ่อคำดวงหลวงพ่อทันใจสามสมัยนา
สวยงามมากครับ ตรงมุมพอดีเลยนะ
นะครับวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์มานี่เลยพ่อปู่พญานาคสีเขียวสีม่วงอาม่วงนี่นะครับ บูชาชุดว่าชุดละยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ หลวงพ่อโตมาเลยครับมาเลยนะเปิดทุกวันไม่มีรอข้างล่างนะข้างล่างนะ เดี๋ยวก็เจอนะเจ้าที่เขาจะมาดอกไม้ธูปเทียนให้การแนะนำต้อนรับขับสู้อยู่ตรงนั้นครับพี่น้องครับ
พุทธศาสนิกชนก็มาทำบุญเป็นจำนวนมากนะครับ
แลกสตางค์ได้ตรงนี้นะครับพี่สาวครับแลกตรงนี้เลยจ้าบอกเจ้าที่เขา
ตรงจุดด้านนี้นะฮะ
เนาะ นะ วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็อย่าลืมมาไหว้พ่อปู่ฤาษีและพ่อปู่พญานาคขอภายนา มาที่หน้าริมฝั่งเจ้าพระยาหน้าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนี่ยครับน้องพี่น้องครับเนาะ
ผู้คนก็มาทำบุญเยอะนะครับ
เขาเกิดวันอะไรล่ะลูก อังคารไปสร้างพระนอนซาปิดทองพระนอนสร้างพระนอนคนวันอังคารนะ นี่อาจารย์โนเล่ท่านแนะนำไว้นี่หนูคนนี้ ท่านจะตอกเข็มเขาสร้างความยาวขององค์พระแปดสิบเมตรโยมหนูสี่สิบวา
นะว่าเขาเข้าด้านไหน มังกรนะ เข้าไปข้างในดูกันนะครับ
เอามาแล้วเยอะโยมผ่าน
หลวงพ่อสด
มือ เห็นดอกดาวเรือง
พ่อบาศรีวิชัย พ่อโต นะฮะ หลวงปู่ชานะครับ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะฮะก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ใต้โบสถ์ฝัก นะ ตอนนี้จะเป็นหัวเสือนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์แล้วก็วันพุธตอนกลางคืน ขออนุญาตถ่ายทอดบารมีเพื่อเผยแพร่นะครับ ที่วัดบางจากไม่ได้นะครับ พาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ วัด เข้ามาใกล้หลวงปู่ บุญยัง นี่คือหลวงปู่ยังขออนุญาตถ่าย พระบารมีของหลวงปู่เพื่อเผยแพร่ผู้สาธารณชนเข้ามาทำบุญนะครับ หลวงปู่บุญยังนะฮะ ไอ้ไข่ มีปางนะฮะของไข่ หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดนะครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้หลวงพ่อโต นะครับพระอุโบสถที่มีหลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดไอ้ไข่นะครับ ขอโชคลาภได้นะก็มีผู้สาธารณชนเข้ามาทำบุญนะครับผม พ่อปู่ฤาษีวันพฤหัสนะที่มากราบไหว้ขอพร ของพ่อปู่ฤาษีนะครับ ขออนุญาตถ่ายบารมีของพ่อปู่ฤาษี ทุกตนนะครับเพื่อเผยแพร่บารมีนะครับ เข้ามาทำบุญที่วัดแล้วก็แวะเข้ามาตรงพื้นที่ ขายของก่อนครับเดี๋ยวผมขอ ถ่ายท่านผู้ชมได้ชมดูก่อน ของที่วัดก็เยอะของกินเพียบ คนละครึ่งก็มีรองรับนะครับ มีคนเข้ามาซื้อของกิน เยอะ อันนี้เดินผ่านตรงพื้นที่เดินวัดนะจัดเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากนะครับท่านผู้ชม ยาวค่อนข้างเยอะนะภายในวัดนะ สุดเลยนะครับ แป้งคือสาลี่สุพรรณ สุดยอดมากเลยครับปลาอาหาร เพียบเลยฮะ ของฝากของขายในพื้นที่วัดนะครับ มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างขนมนมเนย นะฮะของใช้ในครัวเรือน น้ำผลไม้น้ำดื่ม อาหารแห้งน้ำพริกนะมีหมด นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้มาทำบุญ ที่วัดบางจาก อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ได้ทำบุญ จุดเสริมสิริสิริมงคล
แล้วก็มาทำบุญที่นี่
ตามจุดต่างๆพื้นที่วัด
นะครับ
เหมือนกับตามวันเกิดนะครับท่านผู้ชมเราก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรได้ วันนี้ก็ได้อิ่มบุญ อิ่มท้องนะฮะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วครับ ก็เอาบุญมาฝาก ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะ ขอลอด ท้องช้างเอราวัณที่มี พระอินทร์แล้วก็หลวงปู่ทวดอยู่ข้างบนเพื่อกราบไหว้ขอพร กลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่กดติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ